สิ่งที่ต้องยอมรับในการกลับมาเล่นให้กับเยอรมันอีกครั้งของโทนี่โครสคือความสมดุลที่ทีมได้รับนะครับกองกลางระดับมันสมองที่มีคลาสการจ่ายบอลติดอันดับเบอร์ต้นๆของโลกมันย่อมช่วยให้แดนกลางของทัพอินทรีเหล็กเนียนตามากกว่าเดิมที่ผ่านมาเรารู้พิษสงของโทนี่โครสเป็นอย่างดีครับว่าจุดเด่นของเขาอยู่ตรงไหนบ้างและสิ่งเหล่านั้นมันยิ่งสะท้อนภาพกลับมาให้เห็นชัดกว่าเดิมเมื่อเยอรมันไม่มีเขาคอยบัญชาเกมแดนกลางสนามโทนี่โครสผ่านเวทีระดับนานาชาติมาตั้งแต่อายุ 20 ปีนะครับทัวร์นาเมนต์แรกของเขากับเยอรมันคือศึกฟุตบอลโลกปี 2010 ที่มีโยอาคิมเลิฟคุมทัพแม้จะยังไม่ใช่ตัวหลักบทบาทคือตัวสำรองเสียมากกว่าแต่ตอนนั้นแฟนบอลเริ่มเห็นแล้วครับว่าเด็กคนนี้เป็นอนาคตของทีมได้ในอนาคตอันใกล้ศึกยูโร 2012 โครสยังคงมีสถานะเป็นตัวสำรองนะครับโดยมีซามิเคดีราและก็บาสเตียชไวสไตเกอร์เป็นตัวหลักแต่หลังจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวครับโครสกลายเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของทีมมาโดยตลอดยึดตัวจริงลงเล่นสม่ำเสมอโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลโลก 2014 รายการดังกล่าวโครสลงเล่นให้กับเยอรมันครบทุกนาทีตั้งแต่นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มจนกระทั่งถึงเกมนัดชิงชนะเลิศที่เอาชนะอาร์เจนตินาและนั่นคือความสำเร็จแรกของโครสกับทัพอินทรีเหล็กพร้อมกับเป็นกำลังหลักหลังจากนั้นอีก 6 ปีเต็มๆจนกระทั่งข่าวช็อกแฟนลูกหนังก็เกิดขึ้นครับหลังจบศึกยูโร 2020 ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเยอรมันจอดป้ายเพียงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นก่อนที่ในอีก 3 วันถัดมาเนี่ยโทนี่โครสจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติชนิดที่ว่าแฟนบอลตั้งตัวกันไม่ทันเลยแหละครับตอนนั้นโครสเพิ่งอายุ 31 ปีเพียงเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าเขาสามารถลงเล่นให้ทีมชาติได้อีกอย่างน้อยๆเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์แต่เจ้าตัวเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองและคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ยูโรจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำนะครับเหตุผลสำคัญของโครสในวันนั้นคืออยากมีเวลาพักผ่อนที่มากขึ้นโฟกัสกับสโมสรเพราะตลอดอาชีพที่ผ่านมาไม่มีเวลาส่วนตัวเลยครับเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวนั้นค่อนข้างน้อย 8-9 เดือนที่รับใช้สโมสรจบซีซั่นก็ต้องมาเก็บตัวเล่นทีมชาติอีกนอกจากนั้นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญครับที่มีการวิเคราะห์คือการที่โครสเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในศึกยูโร 2020 ครั้งหนึ่งโลธาร์ มาเทอุสตำนานนักเตะเยอรมันเนี่ยเคยออกมาชื่นชมโครสนะครับว่าคือกองกลางที่ดีที่สุดของเยอรมันเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์คว้าแชมป์มาแล้วอย่างมากมายแต่กับศึกยูโรมาเทอุสได้ออกมาบอกว่าโครสไม่เหมาะกับการเล่นทีมชาติแล้วรวมไปถึงสไตล์การเล่นที่เขาไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกับอูลิเฮอร์เนสครับที่บอกว่าโครสไม่เหมาะกับฟุตบอลในยุคสมัยใหม่จุดที่เออร์เนสวิจารณ์หนักเลยคือการจ่ายบอลโทนี่โครสที่มักจะจ่ายไปที่ริมเส้นมากกว่าแนวลึกโดยเฉพาะในวันที่แพ้อังกฤษตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายอีกประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นนี้ถัดจากศึกยูโรมาแล้วนะครับเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลโลก 2022 อย่างที่บอกไปทัวร์นาเมนต์นี้โครสไม่มีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วแต่ว่าโครสกลับกลายเป็นถูกเชื่อมโยงซะอย่างนั้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพิธีกรสาวที่ชื่อว่าคริสติน่าคูเบโลครับไปออกรายการในประเทศสเปนพร้อมกับบอกว่าผลงานของเยอรมันที่แย่เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะโทนี่โครสอย่างที่กล่าวไปครับทัวร์นาเมนต์นี้โครสไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยครับซึ่งโครสเมื่อเห็นคลิปนี้นะครับก็ออกมาโต้ตอบผ่านโซเชียลประมาณว่าเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าทีมมันแย่ต้องมีสักคนที่มาโทษเขาทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ในทีมชุดนั้นเลยตัดภาพกลับมาที่เยอรมันครับกับชีวิตหลังไร้โทนี่โครสต้องยอมรับว่าผลงานกระท่อนกระแท่นมากเหลือเกินศึกเนชั่นลีกปี 2022 พวกเขาชนะเพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก 6 นัดที่เหลือแบ่งเป็นเสมอ 4 แพ้ 1 หรือศึกฟุตบอลโลก 2022 อย่างที่กล่าวไปครับร่วงตกรอบแรกไปแบบช็อกแฟนบอลและโดยเฉพาะช่วงท้ายๆในยุคของฮันซี่ฟลิกผลการแข่งขันไม่เป็นใจพร้อมกับเครื่องหมายคำถามมากมายโดยเฉพาะในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ทั้งเบลเยียมโปแลนด์โคลัมเบียหรือญี่ปุ่นจนกระทั่งการเข้ามาของยูเลียสนากิลมันที่เริ่มปรับปรุงทีมได้ดีขึ้นใช้คลื่นลูกใหม่ผสมกับวัยเก๋าซึ่งถ้าพูดถึงวัยเก๋าแล้วครับชื่อของโทนี่โครสก็เป็นชื่อแรกๆที่ลอยขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าได้โครสกลับมาแน่นอนว่านี่คือวัตถุดิบชั้นเลิศที่ทีมสามารถยกระดับไปจากเดิมได้นาเกลสมันได้ออกมาเปิดเผยนะครับกับการทาบทามโครสให้กลับมาเล่นให้กับเยอรมันอีกครั้งเรื่องนี้นาเกลมันได้บอกนะครับว่าไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจากจุดไหนแต่ว่าเขามีโอกาสได้คุยกับโทนี่โครสเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาก่อนที่จะค่อยๆโน้มน้าวให้กลับมาช่วยประคองแดนกลางให้กับทีมในการลุยศึกยูโรที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพจุดสำคัญที่นาเกลมันพูดถึงโครสเนี่ยคือการมีประโยชน์ต่อเด็กๆในทีมนะครับความนิ่งของเขาประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดหรือการที่อยู่ในสนามในสถานการณ์ที่ต้องการใครสักคนที่เป็นผู้นำหรือการจ่ายบอลหรือการครอบครองบอลเอาไว้โทนี่โครสตอบโจทย์ตรงนี้เอามากๆหลังจากการพูดคุยครับนาเกลสมันได้บอกกับโครสแบบหมดเปลือกเลยถึงเหตุผลที่อยากได้ตัวกลับมาตอบทุกคำถามที่โครสสงสัยจนกระทั่งสุดท้ายโทนี่โครส say yes ครับกลับมาเล่นให้กับทีมอีกครั้งในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินนะครับว่าฟุตบอลคือกีฬาที่เล่นเป็นทีมไม่ใช่กีฬาชายเดี่ยวแต่การที่มีใครสักคนที่สามารถกำหนดทิศทางของทีมได้สามารถฝากความหวังให้กับทีมได้ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะนับตั้งแต่โทนี่โครสกลับมาเล่นให้กับเยอรมันนัดไหนที่เขาลงสนามทีมไม่เคยแพ้เลยนะครับนับตั้งแต่อุ่นเครื่องเมื่อต้นปีที่ผ่านมาไล่มาจนถึงศึกยูโรในรอบแบ่งกลุ่มแบ่งเป็นชนะฝรั่งเศสเกมนี้โครสก็ทำแอสซิสต์ได้ชนะเนเธอร์แลนด์2-1 โครสก็ทำแอสซิสต์ได้หลังจากนั้นก็มีชนะกรีซ 2-1 ชนะสกอตแลนด์ 5-1 ชนะฮังการี 2-0 เสมอสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 โฟกัสแค่ในศึกยูโร 2024 ครับผ่ารอบแบ่งกลุ่มไป 3 เกมสถิติที่ขึ้นหิ้งของโทนี่โครสคือการจ่ายบอลที่เปอร์เซ็นต์มากกว่า 90% ทุกเกมครับไล่มาตั้งแต่นัดที่เจอสกอตแลนด์ทำสถิติที่ 99% เกมเจอฮังการีจ่ายบอลแม่นยำ 95% และเกมล่าสุดกับสวิตเซอร์แลนด์จ่ายบอลแม่นยำ 93% นี่แหละครับคือความแตกต่างของเยอรมันเมื่อมีโทนี่โครสอยู่ในสนามถ้าจะหาวลีที่มาเปรียบเทียบกับโทนี่โครสคงใช้คำว่าเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพหลังจบศึกยูโรครั้งนี้เราจะไม่ได้เห็นคลาสฟุตบอลของโทนี่โครสแบบนี้อีกแล้วนะครับเพราะเขาจะเลิกเล่นอย่างเป็นทางการหันหลังให้กับวงการฟุตบอลไปพักผ่อนหลังทำศึกมาหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาใช้เวลาร่วมกับภรรยาและลูกๆที่น่ารักของเขาณตอนนี้เราไม่ทราบเลยครับว่าหน้าประวัติศาสตร์สุดท้ายของโทนี่โครสในวงการลูกหนังจะเป็นอย่างไรจะคว้าแชมป์ยูโรที่ขาดหายเพื่อมาเติมเต็มได้หรือไม่แต่ในฐานะแฟนบอลครับคงอยากจะเก็บเกี่ยวทุกช็อตของโทนี่โครสให้มากที่สุดก่อนที่จะไม่ได้เห็นลีลาของเขาอีกแล้วต่อจากนี้การกลับมาครั้งนี้ของโครสมันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขายังไหวและดีพอสำหรับทีมชาติและลบคำสบประมาทในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE เรื่องโทนี่โครสกับการสู้ศึกครั้งสุดท้ายกับทีมชาติเยอรมันครับพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบสนามไว้ด้วยครับ